มีข่าวความเคลื่อนไหวแวดวงวอลเลย์บอลหญิงของไทยล่าสุด โดยมีทั้งในส่วนในบ้านเราและต่างประเทศ ที่ผมได้สรุปและรวบรวมในเรื่องที่สำคัญ มาให้ทุกท่านได้ดูดังนี้ครับ เริ่มกันที่วอลเลย์บอลลีกตุรกี ซึ่งมีสองสาวไทยอย่างเพียว อัจฉราพร คงยศ และบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรี ที่ได้ไปร่วมเล่นกับทีมซาริเย่ในฤดูกาลนี้ ซึ่งทีมของสองสาวไทยซาริเย่ทำการแข่งขันไปแล้ว 2 นัด ชนะ 1 แพ้ 1 มี 4 แต้ม อยู่ในอันดับที่ 4 ของตาราง โดยในนัดต่อไปจะทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 17 นาฬิกาพบกับเฟเนบาเช่ อีกหนึ่งผู้เล่นสาวไทยที่ไปลดเล่นในลีกต่างแดนก็คือ น้องบีม พิมพิชญา ก๊กรัมย์ในลีกญี่ปุ่น โดยเธอทำผลงานในสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ดีทีเดียว ทำการแข่งขันไป 2 นัด ร่วมกับทีมของเธอคุโรเบะอควาเฟรี ทำแต้มในนัดแรก 30 แต้ม คว้าตำแหน่ง MVP ไปครอง และในวันที่ 2 ทำไป 27 แต้ม ซึ่งทำให้ทีมของบีมชนะฮิมิจิไป 3-2 เซตได้ทั้ง 2 เกม ถือว่าเป็นผลงานที่สุดยอดของน้องบีมในสัปดาห์นี้เลยละครับ กลับมาที่สโมสรวอลเลย์บอลในบ้านเรา ซึ่งสโมสรวอลเลย์บอลนครนนท์ได้ดึงตัวนักกีฬาชุดแชมป์อะคาเดมี่ลีก 3 คน เข้าสู่ทีมนครนนท์ชุดใหญ่ ด้วยโควต้าอายุน้อยกว่า 18 ปี ตามระเบียบการแข่งขัน ได้แก่ น้องเอ๋ยกัญญรัตน์คำวงศ์น้องเฟิร์น บุริศลาศรีทาเลิศ น้องน้ำตาล รัชดา ชะอ้อนโฉม ทำให้น้องๆเหล่านี้จะมีโอกาสได้เล่นในลีกอาชีพ ในประเทศไทยเป็นปีแรกกันเลยทีเดียวครับ ในส่วนของลีกวอลเลย์บอลเวียดนาม มีข่าวว่าสื่อเวียดนามได้กล่าวยกย่องฑิชญา บุญเลิศ มือเซตสาวไทย ที่จะไปเสริมแกร่งในลีกวอลเลย์บอลเวียดนาม เพราะว่าเซตเตอร์สาวไทยคนนี้ พวกเขาบอกว่า เธอเคยผ่านในเวทีระดับโลกมาแล้วหลายรายการอย่างเช่นเนชั่นลีก โดยถือว่าเป็นการยกระดับสโมสรของพวกเขาเป็นอย่างมาก ไปต่อกันที่วอลเลย์บอลลีกมองโกเลีย ซึ่งในปีนี้มี 3 สาวไทยไปเล่นก็คือ ไอมี่ กาฟิล และสุรัตสวดี โดยผลงานของพวกเขาล่าสุด ทีมของไอมี่กาฟิล อยู่ในอันดับที่ 6 แข่ง 14 นัด ชนะ 6 แพ้ 8 มี 18 แต้ม ในส่วนทีมของสุรัตสวดี อยู่ในอันดับที่ 7 แข่ง 13 นัด ชนะ 3 แพ้ 10 มี 11 แต้ม และพวกเขาจะทำการแข่งขันในนัดต่อไปในวันที่ 10 พฤศจิกายน ที่ใกล้จะมาถึงนี้ครับ กลับมาที่วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในบ้านเรา จะเริ่มทำการแข่งขัน 18 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งได้ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมดแล้วสำหรับประเภททีมชายมี 8 ทีม คือ Diamond Food Fight Safe Sport Club พิษณุโลก VC นครราชสีมา หุยวางคิวบินซี โกซิตี้เกาะกูดคาบาน่า พยัคฆ์เซนเซ ยากุโซ RMUTT สมุทรปราการ VC ปลูกปัญญานครราชสีมาคอลเลจและเกษตรศาสตร์ VC ในส่วนประเภททีมหญิงมีดังนี้ Diamond Food Five Save Sport Club สุพรีมทิพยะชลบุรีอีเทคนครราชสีมาหุยวางคิวมินซี ขอนแก่นสตาร์ VC นครนนท์ เซลมิง RSU VC แก่นนคร มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ VC และสวนกุหลาบ VC สำหรับสนามที่จะใช้ในการแข่งขัน ที่จะวนทำการแข่งขันกันไปเรื่อยๆ ได้แก่ อาคารกีฬานิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร ศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐม จังหวัดนครปฐม MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิ กรุงเทพมหานคร และ MCC Hall เดอะมอลล์โคราช นครราชสีมา และเรามาปิดท้ายข่าววอลเลย์บอลในคลิปนี้ ขอเพิ่มในเรื่องของสาวนักตบฟิลิปปินส์อย่างวาลเดส ที่เธอจะทำอะไรก็ดูจะมีแฟนๆ คอยติดตามกันมากทีเดียว อย่างเช่นเรื่องนี้ โดยในเกมนัดล่าสุด เธอได้รับใบเหลืองจากกรรมการ จากการที่เธอเข้าไปประท้วงในเรื่องบางเรื่องในระหว่างเกมการแข่งขัน ทำให้แฟนๆ ออกมาแสดงความคิดเห็น ที่ในส่วนใหญ่จะให้กำลังใจนักตบที่เป็นดาวเด่นของพวกเขา โดยสังเกตจากยอดกดไลค์ถึง 9.3 หมื่น การแสดงความคิดเห็น 1.5 พัน และการแชร์ถึง 10,000 ครั้ง โดยวาลเดสถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาของฟิลิปปินส์ที่ได้รับความนิยมของแฟนๆ ของพวกเขาอย่างล้นหลาม แต่สำหรับเธอแล้ว เธอมีอิทธิพลแค่ในประเทศของตนเองเท่านั้นครับ